ขอเชิญผู้คุมแถว พบปะผู้คน หรือว่าต่างเหล่า จะได้เห็นว่าเรามีความเข้มแข็ง ความพร้อมเพรียง และสง่างาม ผมบางคน ไม่ได้ตัดนะครับ หรือว่าตัดมาหลายวันแล้วนะครับ ดังนั้นก็ขอให้มีการปรับปรุงในเรื่องนี้นะครับ ส่วนนักเรียน เรามีคำสั่งเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ที่ไป ในการประชุมเรามีการประชุมมีการแข่งอะไร
ให้การ ศึกษาฝึกอบรมนักเรียนนายเรือด้านวิทยาการ วิชาทหารจริยศึกษาและพละศึกษา เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ และประสบการณ์เหมาะสม
เท้าผู้ดีนะละลายเดี๋ยวดับไฟอยู่ว่า ไอ้พวกนี้มันเป็นการความร้อนนอก ร้อนแสงเวลาเข้าไปในพืช
ลมนะ มันจะเป๊ะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ใช่ไปดึงกระดอนเป็น
โอเค